ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมอีก เหมือนเช่นเคยนะครับ แต่ประเด็นหลักๆวันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง การใช้ สารเคมีนะครับใช้สารเคมี จะเป็นกลุ่มยาฆ่าแมลงก็ดีหรือจะเป็นกลุ่ม จำพวก กันเชื้อราก็ดีหรือฆ่าเชื้อราก็ดีนะครับวันนี้ผมก็อยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชม ก็อยากจะมาแสดงความคิดเห็นนะครับก็ลองฟังดูนะครับ ผมก็คิดว่าบางท่านบางคนเนี่ยยัง ทำผิดหรือปฏิบัติผิดอยู่นะครับท่านผู้ชม การเรื่องใช้สารเคมีเนี่ยแต่ ช่วงเนี้ยนะครับก็ มันเป็นพายุเข้าแล้วก็มันเป็นฤดูฝนนะครับบางคนก็กลัวกันว่าเรื่องการเกิดเชื้อราเนี่ยมันมีแน่นอนนะครับก็บางคนก็เป็นห่วงกันเรื่องการเชื้อรานะครับ ก็หลายที่หลายแห่งเนี่ยที่ทำนาเป็นฤดูเนี่ยนะครับถ้าทำนาสองครั้งเนี่ยก็ตอนเนี้ย ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นกำลังข้าวกำลังท้องกันหรือว่ากำลังออกรวงกันนะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้ผมอยากประเด็นหลักๆก็ที่ผมก็อยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมก็คือการเรื่อง ใช้สารเคมีนะครับ แล้วใช้อย่างไงมันถึงจะปลอดภัยต่อข้าวเรานะครับท่านผู้ชม ในเมื่อกรณีบางท่านบางคนเนี่ยนะครับกังวลใจเรื่องเชื้อราเรื่องแมลงก็ดีนะครับท่านผู้ชม อันนี้ ผมจะเอาหลักการตามที่ผมปฏิบัติมานะครับท่านผู้ชม แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้ยึดถือเรื่องการฉีดเลยนะครับ ถ้าใครได้มาชมคลิปชมวิดีโอใหม่ผมเนี่ยผมจะไม่ อาจก็ยังไม่รู้นะครับผมไม่ได้เน้นแม้แต่ฮอร์โมนแม้แต่ อาหารเสริมนะครับผมไม่ ได้ยึดในเรื่องนั้นนะครับผมไปยึดเอาแต่เรื่องที่เฉพาะปุ๋ยทางดินนะครับท่านผู้ชม อันนี้ คือการปฏิบัติของผมนะครับแต่หลายคนมากนะครับซึ่งเป็นกังวลเรื่องการที่ พวกแมลงระบาดหรือ พวกเชื้อรานะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้คือประเด็นหลักก็ลองมาฟังผมดูแล้วลองมาดูว่าที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคยได้ใช้และเคยได้ปฏิบัติมาเนี่ยนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดแล้วนะครับบางคนเนี่ย ยังใช้แต่ ไนโตรเจนหรือยูเรียรับรวงนะครับรับรวงรับท้องรับรวงเลยนะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับยังใช้ ความคิดเดิมๆอยู่นะครับถ้าท่านผู้ชมได้ชมคลิปนี้แล้ว ท่านก็อาจจะไปปรับปรุงใช้ได้นะครับท่านผู้ชม ผมจะมาให้ดูอย่างนี้นะครับในท่านผู้ชม ในกรณีข้าวอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ย เขายังไม่โน้มรวงเลยเขายังไม่มีน้ำนมเลยนะครับ ไอ้อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีเกิดอะไรระบาดท่านผู้ชมยังไม่ควรฉีดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยผมให้ดูอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย แต่วันเนี้ยนะครับบังเอิญบ้านผมเนี่ยฝนมันไม่ได้ตกมันเริ่มเบามาแต่เมื่อวานละนะครับมันเบาแต่เมื่อวานละ ก็เพิ่งเห็นเริ่มเข้า บานดอกหรือตากเกสรหน่อยนะครับออกดอกตากเกสรหน่อย แต่เขาที่ฝนตกเนี่ยผมมาทุกวันเนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากไม่มีแสงแดดแล้วก็ฝนมันตกพรำอยู่เรื่อยนะครับนี่ แต่อย่างเงี้ยนะครับผมบอกกับท่านผู้ชมเลยว่าท่านผู้ชมไม่ควร ไปฉีดใดๆทั้งสิ้นนะครับกรณีไม่จำเป็นนะครับท่านผู้ชมฟังให้เข้าใจ กรณีไม่จำเป็นถ้าจำเป็นเนี่ยอย่างว่า เพลี้ยระบาดโรคระบาดอย่างนั้นถ้ามันจะสร้างความเสียหายให้เราเยอะๆอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม ถึงค่อยไปฉีดนะครับ แต่หลายคนผมคิดว่าเนี่ยข้าวกำลังออกอยู่อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมผมให้ดูตรงปลายนี้นะครับ ออกอย่างเงี้ย กลัวนะครับกลัวเรื่องเชื้อราเนี่ยนะครับถ้าไม่มีแมลงรบกวนเนี่ยกลัวเรื่องเชื้อราเนี่ย ถ้าข้าวอย่างเงี้ยไปฉีดกันเชื้อรานะครับ ซึ่งฝนตกฝนครึ้ม อยู่อย่างเงี้ยนะครับอากาศครึ้มอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ใช่เป็นการทำให้เกิดเชื้อรานะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าท่านผู้ชมไปฉีดตอนเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ความเสียหายมันจะมาเยอะยิ่งกว่าท่านผู้ชมจะไม่ได้ฉีดจะไม่ฉีดเลยนะครับจะยังไม่ฉีดเลยนะครับท่านผู้ชม คืออะไรนะครับ คือหนึ่งนะครับ ทำให้เกสรเขาร่วงนะครับแม้แต่จะใช้คนเราฉีดก็ตาม หรือโดรนฉีดก็ตามหรือเราไปฉีดโปรยบนอากาศก็ตามนะครับ แต่ว่าไอ้ที่ช่องเราเดินไปนะครับช่องเราเดินไปนะถ้าเข้าออกรวงอย่างเงี้ยมันจะล้ม ไปเป็นช่องเลยตามที่เราเดินนะครับถ้ายิ่งเป็นโดรนฉีดนี่ยิ่งแล้วเลยนะครับ คือแรงลมของโดรนฉีดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมจะมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมก่อนนะครับ ว่า ในสภาพข้าวอย่างเงี้ยนะครับ ท่านยังไม่ควรฉีดเลยนะครับควรเว้นระยะไป อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยสัก5 วันหรือสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสังเกตเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ข้าวออกรวงมาเนี้ยนะครับข้าวออกรวงมาเนี้ยเขาจะมีน้ำนมอยู่ตั้งแต่ประมาณอาทิตย์นึงถึง10 วันขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชม ถึง10 วันขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้าวเริ่มออกเนี้ยนะครับ แล้วการที่เกิดเชื้อราเนี่ย ถ้ามันเป็นก็มันเป็นที่ใบ มากกว่านะครับแต่ที่ไปเป็นเมล็ดเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยเป็นนะครับท่านผู้ชม ส่วนมากการที่เป็นเชื้อรากับเมล็ดข้าวเนี่ยนะครับเขาจะเป็น ตรงตอนที่เขาเริ่มมีน้ำนมแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วไปถึงมีน้ำนมแล้วนะครับ เริ่มนะครับต้องเริ่ม มีน้ำนมแล้วประมาณสัก ถ้าเป็นสามส่วนเนี่ยเอาตั้งแต่สองส่วนขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม มันจะเริ่มไปเป็น ตอนนั้นเยอะกว่านะครับที่ทำให้เมล็ดข้าวเราดำ แล้วข้าวเราลีบที่ข้าวเราเต่งไม่เต็มที่เนี่ยนะครับ ถ้าลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ การเป็นที่เป็นต่อรวงข้าวเนี่ยก็เป็นอยู่นะครับก็เป็นอยู่ถ้ามันเป็นตอนเนี้ยมันก็คือมันรีบไปเลยนะครับท่านผู้ชม คือมันรีบไปเลย แต่ถ้าไปเป็นที่ตรงเป็น เขามีน้ำนมแล้ว มันก็อาจจะให้เป็นเมล็ดดำและข้าวไม่เต็มเมล็ดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ ที่ผมพูดและที่ผมมาแนะนำเนี่ยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่า ผมไม่ให้ฉีดนะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นด้วย ก็ค่อยไปปฏิบัติตามนะครับถ้าไม่เห็นด้วย ก็อย่าไปปฏิบัติตามนะครับท่านผู้ชม แล้วในเมื่อท่านฉีดอยู่อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมการเรื่องสารเคมีเนี่ยมันก็อยู่ได้ไม่กี่วันนะครับที่มันจะไป ควบอยู่คุมอยู่ได้เป็นอาทิตย์เป็น10 วันเนี่ย มันจะ ไม่ได้ประสิทธิภาพไปถึงขนาดนั้นนะครับเพราะยิ่งเป็นฝนตกเนี่ยมันก็ ชะล้างลงไปอยู่ในน้ำลงไปอยู่ในดินแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมอันเนี้ย ก็เราไปได้ฉีดช่วยป้องกันหรือไปแก้ได้สักระยะหนึ่ง แค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้ไป ทำให้เรารักษา ระยะยาวของเราได้นะครับ อันนี้ก็อยากจะมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชม ในกรณีบาง สารเคมีบางตัวเนี่ยนะครับท่านผู้ชม มันอาจจะเป็นสารเคมีอยู่ในกลุ่มร้อนนะครับ ในกลุ่มร้อน ถ้ายิ่งกลุ่มร้อนอยู่อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมข้าวเราอยู่ในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เปลือกที่เขาออกมาใหม่อย่างเงี้ยเขายังไม่แข็งนะครับมันจะทำให้โอกาสข้าวเรา ลีบ เยอะขึ้นได้นะครับเยอะเยอะเยอะขึ้นได้ แม้แต่จะใครจะไปฉีด0060ก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมในระยะเนี้ยไม่ควรฉีดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ควรฉีดอะไรทั้งสิ้น ต้องให้ดูข้าวเขาเริ่มมีน้ำนมก่อนนะครับ เริ่มมีน้ำนมแล้วเขาเริ่มเป็นรวงก่อนนะครับ นี่ผมจะให้ดูในรูปลักษณะนี้นี่นะครับผมให้ดูรวงนี้ ต้องให้ดูในรูปลักษณะนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เราค่อยฉีดนะครับ เราค่อยฉีดอันนี้ฉีดแล้วปลอดภัยแล้ว มันได้ประโยชน์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมอยากจะมาแนะนำกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ แต่ว่าสารเคมีเนี่ยผมจะไม่บอกผมจะไม่พูดนะครับมันมีหลายอย่าง นะครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ แล้วผมก็อยากจะพูดคุยกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับผมทำคลิปทำวิดีโอมานี่ก็ น่าจะได้ปีก็ตอนนี้ละนะครับเพราะผมก็เริ่มทำปลายเดือนกันยาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะได้ ปีนึงก็ตอนนี้ละนะครับ มีสักคลิปวิดีโอไหมว่า ผมบอกว่าใส่ปุ๋ยแล้ว ต้องฉีดยาตัวนั้นต้องตัวนี้ 4-5 อย่างผมไม่เคยมีนะครับ เพราะผมเน้น เรื่องการให้ ใช้ต้นทุนน้อยแล้วใช้ได้ความจำเป็นนะครับท่านผู้ชม แล้วยาทุกอย่างสารเคมีทุกอย่างเนี้ยเราซื้อทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม อันเนี้ยผมไม่เคยพูดเลยแล้วผมก็ไม่ได้นิยมชมชอบด้วย ที่ใครยกย่องว่าไอ้รู้ตัวยาดีไอ้ ยาตัวนั้นแก้ต้องตัวนี้ต้องโรคนั้นเข้าเป็นอย่างนี้แก้เพลี้ยไฟแก้หนอนกอแก้แมลงหวี่ขาวแก้เพลี้ยกระโดด อันนี้ผมไม่ได้นิยมชมชอบเลยแล้วผมก็ไม่ได้ศึกษาด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมบอกตรงๆว่า มันเป็นการต้นทุน แล้วที่รู้มาอย่างเงี้ยผมไม่ได้แปลกใจผมก็ไม่ได้ว่าเก่งนะครับท่านผู้ชมผมพูดตรงๆเลย เรื่องการใช้สารเคมีเนี่ยเราเชิดเข้าไป ตัวยาตัวเดียวเราดู3 ชั่วโมงก็ไม่หมดนะครับ อันนี้ผมถึงไม่ได้แปลกใจเลยนะครับท่านผู้ชม สารเคมีเนี่ยเขาจะบอกมาหมดเลยนะครับกลุ่มยาตัวไหนนะครับ เราไปดูเนี่ยนะครับ เชิดดูเรารู้เลยว่ามันมียาตัวไหนฆ่าอะไรมั่งนะครับ อันเนี้ย มันสามารถพูดได้ ถ้าผมจะให้พูดตรงๆเนี่ย คือการสร้างคอนเทนต์มากกว่านะครับท่านผู้ชม แต่ ที่ผมอยากจะศึกษาคือทำอย่างไงแล้ว ที่เราให้ใช้ต้นทุนน้อย นะครับ แล้วที่มันไม่ได้ใช้สารเคมีเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่ามันน่าศึกษามากกว่านะครับท่านผู้ชม มันคือต้นทุนของเราแล้วก็คือความปลอดภัยของเราด้วยนะครับท่านผู้ชมอันนี้สำหรับผม แล้วมันก็ช่วย ไปคุ้มครองสิ่งมีชีวิตในน้ำในนาในป่าเราเนี่ยในนาเนี่ยนะครับที่เราต้องไปฉีดสารเคมีเนี่ยนะครับ บางครั้งบางทีนะท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมานะครับ เราไปฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยบางทีเนี่ยปลาอยู่กลางนาเนี่ยตายหมดเลยนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะที่ใช้สารเคมีเนี่ยบางตัวยังมีเยอะอยู่ผมยังเห็นหลายตัวอยู่นะครับ การที่สารเคมีฉีดแล้วไป ทำลายสัตว์เนี่ยนะครับยังมีอยู่นะครับ แต่ที่ผมแนะนำนะครับท่านผู้ชม ผมจะมาย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูอาจจะไม่เห็นข้อมูลของผมนะครับอาจจะไม่ได้ เห็นข้อมูลของผมที่ ผมออกมาแนะนำเนี่ยนะครับก็เพิ่งอาจจะมาพบมา เห็นและได้มารู้ใน ได้มาดูในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม คือ ที่ผมจะแนะนำคือกลุ่มเชื้อ รานะครับไอ้ที่กันเชื้อราเนี่ย ที่กันเชื้อราอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมผมแนะนำให้ไปใช้ กลุ่มเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับกลุ่มเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ มันปลอดภัยแล้วผมคิดว่า มันสามารถป้องกันนะครับมันสามารถป้องกัน และทำลายเชื้อราได้แทบทุกชนิดนะครับแทบทุกชนิด ซึ่งผมเห็นต่างกันกับเรื่องสารเคมีนะครับ เห็นต่างกัน แล้ว การใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันปลอดภัย ต่อคนต่อสัตว์ต่อแมลงนะครับอันนี้ เฉพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาไป กำจัดเรื่องเชื้อราไปรักษาเรื่องเชื้อราโดยเฉพาะนะครับ แต่ถ้าเป็นยาพวก ฆ่าเพลี้ยฆ่า แมลงหรือหนอนม้วนใบเนี่ยผมให้ใช้บิวเวเรีย หรือ เมทาไลเซียมนะครับ อันนี้ถ้าเราฉีดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมลองนึกให้ดีว่าท่านผู้ชมไปใช้สารเคมีนะครับ ถ้าข้าวเราสูงข้าวเราออกรวงอยู่อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมนี่ผมก็ให้ดู ข้างนี้ด้วยนะครับ ถ้าข้าวเราสูงอย่างเงี้ยนะครับ เราฉีดไปเนี้ยตัวเราจะเปียกหมดเลยนะครับเนื่องจากเราไปโดนละอองยานะครับท่านผู้ชม เนื่องจากเราไปโดนละอองยา ถึงแม้แต่ว่าส่วนผสมยาเรามีน้อยก็จริงแต่กว่าเราจะเสร็จเนี่ยนะครับตัวเราเปียกหมดเลยนะครับซึ่งสารเคมีเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวเรานะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็ไม่เชื่อด้วยว่า กลุ่มสารเคมีเนี่ยนะครับ จะไปรักษาได้ทั้งหมดทั้งโรคทุกอย่างผมเห็นก็มีทั้งแอนแทรคโนส เม็ดหลางเม็ดดำเม็ดลายเม็ดด่างเข้ารีบอะไรสารพัดอย่างเนี้ยนะครับขอบใบแห้ง โรค ขอบใบเน่าอะไรสารพัดเนี่ยนะครับผมว่ามันไม่น่าเป็นไปได้นะครับ มันไม่น่าเป็นไปได้ถ้ามันเป็นไปได้อย่างนั้น เขาไม่ผลิตสารเคมีออกมาหลายตัวนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือความคิดเห็นของผมนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผม แต่เชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ย นะครับ สามารถควบคุมได้จริงนะครับสามารถควบคุมได้จริงและถ้าใคร ใช้มาตลอดเนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าในระยะไหนมันจะเกิด เป็นเชื้อรานะครับท่านผู้ชมถ้าใช้เริ่มต้นมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ อันเนี้ย ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมให้เข้าไปดูข้อมูลนะครับให้เข้าไปดูข้อมูล ให้ท่านผู้ชมพิมพ์คำว่าเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับใช้กับพืชเนี่ยให้ท่านผู้ชมเข้าไปดู คนใช้คน นั่นก็มีกันเยอะแยะเลยนะครับสำหรับเชื้อพวกนี้นะครับ มันปลอดภัยต่อเราแล้วก็แม้แต่ทำพืชผักผมก็ใช้ตัวนี้นะครับแล้วมันปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วยนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับผมจะมาย้ำนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ถ้าเข้าในลักษณะยังแตกเกสรอยู่เนี้ยยังไม่มีน้ำนมเนี้ยนะครับท่านผู้ชมยังไม่ควรไปฉีดอะไรทั้งสิ้นนะครับในกรณีไม่จำเป็นนะครับผมจะมาย้ำ อยู่ กับหาคลิปหาวิดีโอนี่อีกอย่างหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม ผมขอถามท่านผู้ชมอีกนิดนึงอีก ไม่นิดนึงอีกสักหน่อยนึงนะครับท่านผู้ชม ผมลืมไปนะครับ เรื่องผมก็ยังแปลกใจอยู่ยังไม่หายนะครับกับเรื่องกับที่ข้าวผมเนี้ยนะครับท่านผู้ชม แต่บังเอิญผมนึกขึ้นมาได้นะครับที่ผมไม่ได้พูดไปคือข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ คือพันธุ์ข้าวกข43นะครับ ไม่ว่าท่านใดยังทำอยู่และยังเคยทำที่ยังมายังทิ้งไปไม่นานเนี้ยนะครับ มันลักษณะมันจะตรงกับที่ผมพูดไหมนะครับท่านผู้ชมกข43เนี่ยผมเคยทำมารู้สึกว่ามันจะประมาณสัก3 ปีนะครับ3 ปี 3 ปีคือ3ฤดูนะครับทำแต่เฉพาะนาปี ก็10 กว่าปีละนะครับ10 กว่าปีละที่ผมพอจำได้เนี่ยผมทำมาเนี่ยน่าจะเป็นสัก12-13 ปีละนะครับแล้วบ้านผมนี่ก็ไม่มีใครทำกันละนะครับ เนื่องจากกข43เนี่ย ที่ผมนึกขึ้นมาได้นะครับท่านผู้ชมคือที่ผมนึกขึ้นมาได้มันอาจจะเป็นกข43เนี่ย คือหนึ่งที่ผมสังเกตมาตั้งแต่เพี้ยลงนะครับตั้งแต่เพี้ยลง ซึ่งกข43เนี่ย มันเป็นข้าวที่อ่อนแอที่เพี้ยชอบนะครับเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลชอบนะครับท่านผู้ชม เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลชอบต้นมันอ่อนนะครับต้นมันอ่อน แต่ถ้าในณวันนี้ถ้าข้าวผมเนี้ยนะครับถ้าเป็นกข43เนี่ยผมเจ๊งเลยนะครับ ผมเจ๊งเลย ทำไมผมเพิ่งบอกว่าเจ๊ง นะครับ แถวบ้านผมเนี่ยกข43เนี่ย มันไม่ถูกกับเนื้อนานะครับท่านผู้ชมมันไม่ถูกกับเนื้อนาหรือมันไม่ถูกกับเนื้อดินนะครับ คือที่เขาทำมาเนี่ย บ้านผมเนี่ยมันจะได้อยู่600ถึง700กิโลกรัมต่อไร่แค่นั้นนะครับ ถ้าใครปฏิบัติดีสูงสุดเนี่ย800เต็มที่เลย850กิโลไม่เกินนี้ไม่มีใครได้เกินนะครับ เนื่องจากกข43เนี่ยนะครับ ให้ผลผลิตต่ำมากสำหรับบ้านผมนะครับให้ผลผลิตต่ำมาก แล้ว แต่ราคาช่วงนั้นราคาดีนะครับขอให้ราคาเป็นหมื่นเลย12,000นะครับแต่ข้าวธรรมดาเราเนี่ย แค่ 6-7 พันเองนะครับขึ้นอีกเป็นเท่าตัวที่สมัยที่ผมทำอยู่นะครับ แต่เนื่องจากที่บ้านผมเนี่ยเลิกทำไปหนึ่งคือผลผลิตไม่ได้นะครับ ผลผลิตไม่ได้สอง มันอ่อนแอต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ อ่อนแอต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ทำไมผมนึก กลับมาคิดสิ่งนี้ ถ้าผมมาเปรียบเทียบกับปทุมธานี 1เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ปทุมธานี 1เนี่ยนะครับเนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ยมันรอบข้างผมเหมือนถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ก่อนเนี่ยนะครับเนี่ย ต้นไม้นู้นนะครับเนี่ยสามทิศทางเนี่ยรอบผมเนี่ยเป็นปทุมธานี 1แต่ผมลองสังเกตดูแล้วปทุมธานี 1เนี่ย ยังต้นแข็งกว่าข้าวของผมนี่นะครับยังต้นแข็งกว่าข้าวของผมนี่ ท่านผู้ชม มันยังต้นแข็งกว่าที่ผมลองสัมผัสดูเนี่ยนะครับผมลองเอาด้ามกระเสียม ลองลูบๆดูเนี่ยนะครับ ข้าวปทุมธานี 1เนี่ยยังต้นแข็งกว่าที่ข้าวผมที่ใส่อยู่ ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเข้า กข43เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผิดก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวมันน่าจะอยู่ประมาณ110วันไม่เกิน115วันหรือไงเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นกข43นะครับถ้าเป็นกข43รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ประมาณเนี้ยอายุการเก็บเกี่ยวของเขานะครับ แล้วลักษณะการออกก็คล้ายกันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเขาที่ผมดู แต่ถ้าเป็นกข61นี่ก็ถือว่าบ้านผมนี่ก็ถือว่า ผลผลิตพอใช้ได้นะครับใช้ได้ก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ที่แย่ที่สุดก็คือเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ก็คือกข43นะครับท่านผู้ชมกข43เนี่ยบ้านผมเนี่ยให้ผลผลิตต่ำมาก ก็จะเท่ากับข้าว มะลิ105เลยนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับว่าที่ผมพูดเนี่ยแล้ว ท่านผู้ชมท่านใดยังมีความคิดเห็นยังไงก็ มาคอมเมนต์มาพูดมาคุยแล้วมาบอกกับผมได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อยากจะมา ให้ท่านผู้ชมช่วยพินิจพิเคราะห์อีกนะครับเพราะเราจะได้รู้แล้วเราจะได้ มันไม่ได้เกิดปัญหาอย่างผมนะครับ เกิดปัญหาอย่างผมเนี่ยก็หนึ่งนะครับคือผมใส่ปุ๋ยช้ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับสองผมไม่มีทางเข้านะครับ ผมไม่มีทางเข้า นาผมเนี่ยมันต้องอาศัยผ่านนากันมานะครับก็มันไม่ได้มี ถนนเข้ามานะครับ แล้วในเมื่อมัน เกิดปัญหาแล้วอย่างเงี้ยนะครับมันย่อมการสูญเสียของ มันมาถึงเรานะครับท่านผู้ชมแม้แต่ผลผลิตนะครับแม้แต่ผลผลิต ก็เหมือนที่ผมพูดไปเนี้ยนะครับในคลิปที่ก่อนๆเนี้ย ผมใส่ปุ๋ยไม่ทันเนี้ย ผลผลิตเนี้ยมันไม่ได้แน่นอนนะครับมันไม่ได้แน่นอน อันเนี้ยคือ เราทำเราก็ต้องการได้ผลผลิตนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็ ช่วยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ สวัสดีครับ